สวัสดีค่ะป้าปุ้ยจาก brother นะคะ วันนี้ป้าปุ้ยจะมาแนะนำจักรรุ่นใหม่ของ brother นะคะ รุ่น PQ 1500 SL นะคะ เป็นจักรกึ่งอุตสาหกรรมนะคะ ที่ป้าปุ้ยเชื่อว่าฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยค่ะ ต้องถูกใจใครหลาย ๆ คนนะคะ โดยเฉพาะนักศึกษาที่เรียนแฟชั่นดีไซน์นะคะ กลุ่มแม่บ้านร้านตัดเย็บเสื้อผ้า โดยเฉพาะสายงาน quilt งานตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ ยิ่งต้องไม่พลาดเลยค่ะ จักร PQ 1500 SL รุ่นนี้นะคะ เป็นจักรกึ่งอุตสาหกรรมนะคะ ที่มีสีสันสบายตาดูน่าใช้นะคะ โครงสร้างเป็นเหล็กนะคะ แข็งแรงทนทาน และที่สำคัญนะคะ มีฟังก์ชันการใช้งานที่ครบครันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนต่างๆ ของการใช้งานของตัวเครื่องกันนะคะ เรามาดูส่วนแรกกันเลยนะคะ ปุ่มปรับฟันจักร 4 ระดับค่ะ ตัวย้ำถอยหลังค่ะ ปุ่มเซตตั้งค่าเข็มค่ะ ปุ่มกดตัดด้ายอัตโนมัติ วงล้อปรับเลือกความถี่ห่างของฝีเข็มค่ะ ที่กอด้ายในตัวค่ะ ฐานตั้งหลอดด้ายค่ะ เสาสำหรับยึดด้ายค่ะ ปุ่มปรับแรงกดทับของตีนผี วงล้อหมุนปรับแรงตึงด้ายบนค่ะ ตัวสนเข็มอัตโนมัติ กระสวยแนวตั้งค่ะ ฐานเสริมเพิ่มพื้นที่ในการเย็บค่ะ การยกตีนผีด้วยเข่าค่ะ ผ้าคลุมจักรเย็บผ้า โต๊ะเพิ่มพื้นที่ ก้านยกตีนผีด้วยเข่า ด้วยระบบการป้อนผ้าด้วยเข็มนะคะ หรือที่เรียกว่า pin feed นะคะ เป็นจุดเด่นของจักรเย็บผ้ารุ่นนี้เลยนะคะ จะทำให้ปัญหาการเย็บผ้าหนานะคะ ผ้าหนังกลับ PVC ผ้าขนนะคะ หรือผ้าเคลือบนะคะ เป็นเรื่องง่ายๆไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่าจักรเย็บผ้ารุ่น PQ 1500 SL ตัวนี้ค่ะ จะทำงานได้เนียบขนาดไหนค่ะ จักรเย็บผ้า PQ รุ่นนี้นะคะ มีฟังก์ชันที่เด่นก็คือการป้อนผ้าด้วยเข็มนะคะ หรือที่เรียกกันว่าฟังก์ชัน Pin Feed นะคะ สามารถเย็บผ้าหนาขนฟูแบบนี้ได้สบายๆเลยค่ะ ผ้าเคลือบหรือพลาสติกค่ะ หนังกลับ หนังเทียมหรือ PVC ค่ะ งาน quilt นะคะที่ใช้คู่กับตีนผี Free Motion ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับความสามารถและฟังก์ชันการใช้งานของจักร brother รุ่น PQ1500SL ตัวนี้นะคะ เป็นจักรกึ่งอุตสาหกรรมที่ป้าปุ้ยเชื่อว่าถูกใจใครหลาย ๆ คนเลยทีเดียว ทั้งยังมีการรับประกันตัวสินค้า บริการหลังการขายเพื่อให้คุณมั่นใจตลอดอายุการใช้งานค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ อยากได้รายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ที่ www.brother.co.th ค่ะ หรือกดติดตามได้ที่ Facebook Brother Sewing Club Thailand ค่ะ และ YouTube Brother Thailand ค่ะ และอย่าลืมนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อจักรเย็บผ้า brother นะคะ ได้ที่ตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการทั่วประเทศค่ะ ปลอดภัยได้สินค้าชัวร์แน่นอนค่ะ
Brother at your side.